อ่ะตอนนี้มาครบเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่เห็นเนี่ยรอบๆนี้นี่คือ นอกจากดวงวิญญาณที่พี่โอเราได้เห็นตอนแรกนะที่อยู่ด้านบน คุณอ๊อฟบอกว่าอันนี้เป็น เป็นดวงวิญญาณที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
เออใช่หนูก็หนูก็ไม่เคยเหมือนกัน
อืม
คือเหมือนกอลัมน์ที่มันมีเส้นเลือดอยู่ คือยังเห็นว่าเป็นเส้นเลือดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเส้นเลือดอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็มีอะไรวิ่งอยู่ตลอดเวลาบนเส้นเลือดของมันอาจจะเป็นเลือดแต่ว่าสีเข้มๆหน่อยนะคะ
อืม ครับ
วิ่งอยู่ตลอดเวลา
อืมอันนี้คุณบอกว่า อสุรกาย
สัตว์นรกหนูว่าอันเนี้ย
สัตว์นรกนะ สัตว์นรกนี่ชั้นไหน
โอ้อยู่ล่างสุด
ล่างสุดเลยคราวนี้พื้นที่ตรงนี้ที่บอกว่ามันมีครบระดับนั้นเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหนูมองว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเคยเป็นพื้นที่วัดมาก่อน
อืม
แล้วมันจะเป็นส่วนที่เป็นท้ายวัดชนท้ายวัดพอดีค่ะคือท้ายวัดโน้นชนท้ายวัดนี้
อืมเราก็ไม่รู้นะว่าใครมาก่อน
มันก็เลยเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้น
แต่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่คุณว่า
ถูกต้องเพราะว่าด้วยความที่วัดพอขึ้นว่าชื่อเป็นวัดเก่าอะค่ะ
อืม
พื้นที่มันต้องใหญ่อยู่แล้วเพราะข้างหลังมันคือป่าช้า
อืม ครับ
อ่ะประมาณนั้น
ซึ่งตรงนี้พอสมมุติถ้าเป็นพื้นที่เคยมีการประกอบพิธี
อ่า
ทางศาสนาหรือมีคนมาทำบุญแล้วจิตใจไม่ดี
ปฏิบัติธรรมอ่าก็คือจริงๆอะถามว่าเขาทำบุญไหมทำนะทำทานรักษาศีลไหมรักษา
อืม อืม อืม
ภาวนาไหมภาวนา
ครับ
แต่จิตของเขาบางส่วนอะที่มันยังมีโลภะโทสะโมหะอยู่
อืม
เช่นแบบเหมือนเวลาที่เราเห็นไปเห็นตามวัดบางบางที่แล้วกันนะคะขอขอขออนุญาตจริง
ครับ อืม
คือทำโรงทาน
อืม
ทำโรงทานเอาโรงทานเลย มาตักแล้วก็แบบมีคนมาตักปุ๊บอ่ะตักแต่พออิ่มนะคะไม่ต้องเอาไปอิ่มมาก
อืม นึกอารมณ์ออกไหมคนที่ทำทานลักษณะแบบนี้
อ่าหรือไม่ก็โอ๊ยคนละกล่องก็พอค่ะไปฝากใครนักหนาเป็นต้นพวกนี้
อ่า พวกนี้เปรตเลย ติดวัดเลย
อยู่ที่ว่าจิตสุดท้ายเขาคิดเรื่องนี้หรือเปล่า
อ่าฮะ
ถ้าจิตสุดท้ายเขาคิดเรื่องนี้นะเรียบร้อย
ลอยโป๊ะโป๊ะ
ถูกต้อง
เข้าเลยซึ่งก็มาอยู่ในสถานที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยผมถามนิดนึง
ใช่
เรามานั่งปาร์ตี้อยู่เนี่ย คุณอ๊อฟให้เหตุผลว่า กลับกลายไปเป็น
การเพิ่มพลังให้กับพวกนี้
เขาต้องการให้คุณมาทำแบบนี้อยู่แล้ว
คืออบายภูมิสี่มันก็มักจะคู่กับอบายมุขทั้งหลายแหล่ถูกไหมคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันจับคู่กันลงตัวพอดี
อืมฮึมันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณต้องมาปาร์ตี้ตรงนี้
แทนที่จะสลายพลัง
อือฮึ
มันก็กลายเป็นเพิ่มพลัง
ครับ โอ้โหเอาละฮะถ้างั้นผมขอคุยคร่าวๆนะพื้นที่ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าด้วยความที่พี่โอเนี่ย เป็น คนที่ทำพิธีล้างได้ ใช้คำว่าล้างบ้าน ล้างพื้นที่ อย่างเงี้ยไหวไหม
ล้างได้แต่ฮวงจุ้ยก็ต้องแก้
มันต้องไปควบคู่กันนะ
ควบคู่กันฮะคือ
แต่ล้างได้นะ
ใช่เหมือนผึ้ง
อ่าฮะคือ
ผึ้งต่อย
ครับ
อ่าแต่เราไม่เอา
เด็กใน
เหล็กในออก
เหล็กในออกมันก็ได้แค่ชั่วคราว
แก้ไม่ถูกจุด
ใช่
อือฮึ
มันก็ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีการล้างพื้นที่เรียบร้อย
อือฮึ
ก็ต้องเคลียร์เรื่องฮวงจุ้ยด้วยที่มันเกิดปัญหาอยู่
ใช่ ปรับใหม่
ถูกไหมคราวนี้คุณออฟแล้วสมมติพอล้างพื้นที่อันนี้เปรตอสุรกายสัตว์นรกผมไม่รู้นะว่า ด้วยการล้างแบบเนี้ย เขาจะไปไหม
คือถามว่าไปณ ตอนนั้นเลยไหม
อืม
ไม่หรอกมันเป็นพื้นที่ของเขาเราต้องต้องยอมรับยอมรับในส่วนหนึ่งเพราะเราไปแบ่งของเขามาเนาะ
ครับ อืม อืม
แต่ทีนี้คือถ้าเราทำอะไรให้มันถูกหลักถูกต้องเช่นทำบนบ้านแล้วประกาศอาณาเขตของเราแล้ว
อืม อืม
ทำทุกอย่างให้มันดี
จัดพลังงานให้ดี
ทำพลังงานทุกอย่างให้มันให้มันเป็นพลังงานที่ควรมีอยู่ในบ้านคนปกติอย่างเงี้ยค่ะ เขาไปเขาไม่อยู่หรอกพวกเนี้ยอยู่ต้านทานพลังงานแบบนี้ไม่ได้
อืม อือหือ
เอ่อจริงๆจริงๆว่าเราก็เหมือนว่าเอาศัตรูมาเป็นมิตรดีกว่า
อืม
อืม
เราคิดว่างั้นจะทำยังไงเดี๋ยวก็ว่ากัน
ใช้การเจรจาเขา
ใช
ใช่
ว่า
่
อ่า
เราก็สร้างมิตรดีกว่าให้เราอยู่คู่กันไปได้
ฮะ อ่าฮะ อือฮึ
ใช่
ส่งเสริมกันไป
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราพูดตั้งแต่เริ่มต้น Copy Paste
อ่า
เจ้าของเก่าเป็นยังไงเจ้าของใหม่ก็เป็นแบบนั้น
เจ้าของ ดำเนินรอยตาม
โทษนะผมกลับย้อนไปนะเจ้าของเก่ามีการพนัน
มีค่ะ
มีการดื่ม
มีค่ะ
เป็นหนี้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่คุณเป็นเขาเป็นมาหมด
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเขาก็อาจจะมาปาร์ตี้ตรงนี้ก็ได้หรือมาทำอะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้
หรือเปล่า เพราะแต่ก่อนมีแค่บ้านนี้หลังเดียว
ใช่หลังนู้นเขาไม่ได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเป็นเหมือนกันหมด
ถูกต้องค่ะ
อย่างนี้ผมถามหน่อย เป็นการเรียก คนแบบเนี้ย ที่ชอบลักษณะแบบนี้ด้วยเข้ามาด้วยหรือเปล่า
อยู่แล้ว เราจะสังเกตในหลายๆที่ที่
อืม
บ้านเลือกคนอาศัยอ่ะ
อันนี้คือบ้านเลือกคนอาศัย
เขาก็เลือกมาแล้วว่า รูปแบบเดิมฉันชอบ
อือฮึ
เอามาดีกว่า
ก็อาจจะ อาจจะเป็นอย่างอื่นเลือกคน
อืม
อ่
อาศัย
ครับ
า
ถ้าสมมุติว่าเราจะเคลียร์ทุกอย่าง ตามที่ว่านะมีการล้างเดี๋ยวให้พี่โอทำพิธีให้ มีการล้าง ทำบุญบ้าน คุณยายต้องไง
เขาก็เอาใจช่วยแหละถ้าเขาไม่เอาใจช่วยนะ
อืม
เขาไม่ทำให้หาเงินได้ขนาดนี้หรอก
อ๋อคุณยายก็อยากจะ
ก็อยากช่วย
ช่วยอยู่
แต่บางทีช่วยแรงเดียวมันไม่ไหวกับแรงอะไรหลายๆแรงข้างนอกอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
เออเราก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วยอย่างแรกเลยนะคะ
อืม
เคลียร์ก่อน
ให้สะอาด
ถูกต้องพอที่สะอาดปุ๊บอะอะไรหลายๆอย่างมันจะได้ลดบั่นทอนกันลงไปอะไรเงี้ย
อืม
ที่เปียกแฉะอับชื้นหรือว่าที่อะไรที่มันไม่ควรอยู่ในบ้านคนก็เคลียร์ซะ
ครับผม
ค่ะ
สอง
สองศีล
อุ้ย
เอาขึ้นมาก่อนเลย
เอาแล้วทำได้ไหมเนี่ยอันนี้ต้องแล้วแต่คุณนะ
เพราะคุณอย่าลืมว่าเจ้าของที่เก่าหมายถึงว่าไม่ใช่เจ้าของที่ เจ้าที่แล้วกันใช้คำเจ้าที่เก่าที่เขาเคยอยู่พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด
พื้นที่เก่าทั้งหมด อ่า
ฝั่งโน้นเองอ่ะ
อืม
เขารักษาศีลได้ดีกว่าเราเยอะเลยอ่ะ
อืม
กลางวันเขารักษาศีลเป๊ะมากอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราในขณะที่เรายังอะไรอยู่เลยก็ไม่รู้อ่ะเออศีลเอามาก่อนเลยเอามาเป็นตัวตั้งก่อนเลยแล้วอย่างอย่างหลายหลายอย่างมันจะตามมาเอง
อือฮึ ครับ อ่าฮะ โอเคคราวนี้ในส่วนของพี่โอ สิ่งที่ต้องทำให้ใครให้ให้ให้เคสนี้คืออะไรบ้าง
ต้องปรับเปลี่ยนประตูใหม่เลยอย่างหลังนี้เนี่ยนะสองถ้าสร้างแล้วทำแล้วต้องมีผู้พักอาศัย
อ่า อืม
ถ้าไม่มีผู้พักอาศัยแล้วใครจะมาอยู่
อือฮึ
อันนี้ต้องคิดนะ
ครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย
อืม
เขาอาจจะมาอยู่ก็ได้
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสร้างแล้วก็ต้องมาอยู่อาศัย
อือฮึ
แสดงความเป็นเจ้าของของตัวตนเรา
ครับหนึ่งปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยตามที่ว่า
อือใช่
สองเนี่ย ผู้พักอาศัยต้องมาอยู่
ใช่
อ่าฮะสามเดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ให้
เคลียร์พื้นที่ให้
วันนี้ทำได้ไหมพี่โอ
วันนี้ยังไม่ได้แต่ทำอะไรได้ชั่วคราวได้
อ่าฮะ เป็นการ
ล้างชำระ
ล้างชำระ
ล้างชำระแต่ก็ไม่ได้เต็มร้อย
ครับผมเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของ
อ่าฮะ เลิกยามเข้ามา
เลิกยามเข้ามาด้วย
วันเวลาเข้ามาด้วย
การเงินจะดีขึ้นไหม
การเงินน่ะดีอยู่แล้วแค่ไม่เก็บ
อ่ะ การงานจะมาอีกไหม
การงานก็โอเค
เรื่องหนี้สินต่างๆ
อย่าไปหาเพิ่มแค่นั้น
อุ้ยทำยังไงอ่ะจะหาอย่าหาเพิ่ม เพราะว่ายังชักกันไม่ถึงเลย
<laughs> ก็เก็บสิอะไรที่มันไม่ควรจ่ายอย่าจ่าย
เช่น ดื่ม <laughs> หรืออะไรอย่างนี้ อ่ะอันนี้คุณน่าจะรู้
อ่าเขารู้เขารู้เขาเองว่าอ่ะบางทีมันก็แบบไม่น่าเลยอันเนี้ย
ขั้นตอน อ่า อืม พื้นที่ตรงนี้ควรจะปาร์ตี้อีกไหม เปลี่ยนเป็นมานั่งสวดมนต์กัน
ถามว่ามันปาร์ตี้เออถามมันปาร์ตี้ได้ไหม
อืม
มันปาร์ตี้ได้เรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วไปเนาะแต่เอาให้มันพอประมาณ
อ่า ครับ อืม
ไม่ใช่แบบโหเมาหัวลานน้ำนอนกิ้งนอนเกือกตรงนี้
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่แล้วไง เดี๋ยวนี้
เออ
ไปไปอยู่กรุงเทพแล้ว
ใช่ก็นั่นแหละค่ะไม่ได้อยู่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาก็จะไม่อยู่ด้วย
อ่า อืม
ยิ่งเราไม่อยู่เขาก็ยิ่งอยู่
อืมฮึสิ่งที่ผมสงสัยที่สุดนะ มุมเชือดเฉือน แก้ยังไง
อ๋อโค้ง
อันนี้โค้งโค้งเชือดเฉือนแก้ยากมาก
เออโค้งเชือดเฉือนแก้ไง
เออฮะ
อืมเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะหาวิธีแก้ให้บ้านหลังนี้ได้ไงในโค้ง
แต่วันนี้ทำได้นะ วันนี้แนะนำได้นะ
อ่าเดี๋ยววันนี้จะแนะนำให้ชั่วคราว
โอเค แต่มันต้องมีถาวร
อือฮึ อือฮึเราเอาโค้งออกไม่ได้
บ้านก็ออกไม่ได้
อ่า
บางก็ออกไม่ได้
ผมกำลังปรึกษากันอยู่นะว่าเราจะแก้เรื่องโค้งเชือดเฉือนยังไง คุณอ๊อฟตะโกนบอกตาอิน ช่วยหน่อยตาอินนี่ที่อยู่ในป่าเขาอยู่ไหม
ก็มันไม่รู้แล้วอ่ะ เขาอยู่หนูมั่นใจว่าเขาอยู่
อ่ะไปไปไปผมขอสดเลยมา ตามมาเลยมากล้องตามมาเลย ตาอินอยู่ไหม
อยู่
ตาอินทำไงครับ ช่วยหน่อย ช่วยลูกหลานหน่อย
ถ้าไม่รู้อันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้บอกแต่แค่เห็นภาพอย่างนี้ก็เห็นภาพขึ้นมา
ครับ
ถ้าสมมติว่าอันนี้มันถูกแบ่งมาแปลงหนึ่งใช่ไหมคะ
อือหือ
ถ้าสมมติว่าเราได้อีกแปลงนู้นมาพื้นที่มันจะเปลี่ยนฮวงจุ้ยมันจะเปลี่ยนไหม
ที่แปลงนั้นด้วย
แป้งไหน
แปลงข้างๆ
ข้าง
ข้าง
ขวา
อันนั้นรับ
นั่นก็รับเต็ม
เต็มเลย
ๆเหรอ
เต็มวันนี้อีก
ๆอืม แต่อันนี้ไม่ใช่ตาอินบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมผมถาม ผมถามคนที่ส่งภาพมาต่อ
คือหนูอยากรู้ว่าเสียงที่แบบว่าก็เขาหัวขาดจะตอบได้ยังไงกับเสียงต่างๆที่ตอบเนี่ยใครวะ
เสียงเนี้ย เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
คุณนับถืออะไรบ้าง
คะ
คุณนับถืออะไรบ้าง
ถ้าหลังๆมาตอนค่ะอ่าเป็นเซลล์
อืม
ก็จะมีท้าวเวสกับพระพิฆเนศ
อ่ะคุณคิดว่าเป็นใคร
ไม่ใช่เลย
อะไรนะ
ไม่ใช่เลยทั้งคู่
ไม่ใช่ทั้งคู่พลังงานเป็นยังไงครับ
พลังงานดีเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยหนูบอกเลย
อือฮึ
ที่อยู่กลางตรงนั้นอะ
แล้วแล้วมีทางออกอย่างอื่นไหมครับ ที่ดีที่สุดณเวลานี้ ตั้งศาลเหรอ
ส่ายหัวดิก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 เลย เหมือนคุณตาอินเนี่ยเขาก็สื่อสารมาจากอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างในเหมือนกันนะ
อือฮึ
ซึ่งคนนั้นน่ะหนูไม่รู้ว่าเป็นใครดาวตรงหัวพอดีเลย
ฮะ
ที่เห็นน่ะคือเขานั่งอยู่บนที่ที่หนึ่งที่เป็นเหมือนตอไม้สักอย่างนึง แล้วก็ดาวตรงหัวเขาพอดีเลยมันเป็นแสงมันส่องลงมาแบบเพื่อเขาโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
อ่ามีไฟ follow ส่วนตัว
เออเออแต่หนูไม่รู้เขาเป็นใครอ่ะ
อือฮึ ถ้างั้นบอกวิธีหน่อยครับไม่เป็นไรผมไม่ถามก็ได้ว่าคุณเป็นใคร
บุญ เขาบอกบ้านนี้ไม่รู้จักคำว่าบุญ อาทิตย์เขาดูสื่อสารเขาว่านะหนูขอโทษนะคะบ้านนี้ไม่รู้จักคำว่าบุญ
ดู ครับ
ทำไปงั้นทำก็ต้องทำ ไอ้ที่มันไม่ดี อวิชชามันก็ยังมีอยู่ในที่นี้อะไรที่มันไม่ควรอ่ะไม่เหมาะไม่ควรอ่ะเคลียร์ก่อน แล้วจะเริ่มก็ค่อยเริ่มนับหนึ่งจากตรงนั้น อย่าเริ่มนับติดลบ
อืม
แล้วไปบวกมันไม่มีทาง
อืม แล้ว สิ่งที่แก้ยากที่สุด ช่วงของ
ช่วงโค้งอ่ะใช่ไหม
โค้งอะทำยังไง
เขาบอกว่าให้เอาศีลน่ะ มาตั้งสิ
คือ
เอาศีลมาตั้งอยู่กับตัว แล้วมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวแต่ทีนี้คือหนูก็เลยบอกว่า หนูไม่ต้องการเกราะป้องกันตัว
ศีลมา
หนูต้องการเกราะป้องกันบ้าน
ศีลมา ป้องกันตัว คือ
ถ้าเรามีศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอะค่ะ
อืม
อะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้
คือสิ่งสิ่งนี้อันนี้ผมผมแปลให้แปลง่ายๆเนาะคือ คนบางคนเนี่ยเอาเรื่องของฮวงจุ้ยก่อนคนบางคนเนี่ย ดวงดี อยู่ในบ้านที่ฮวงจุ้ยพังที่สุด ก็รอด
อืม
อ่าในวันหนึ่งไอ้คนที่อยู่ในศีลธรรมที่ดี ก็จะรอดจากสิ่งนี้แล้วคุณก็จะมีเงินเงินแล้วคุณก็จะหลุดจากฮวงจุ้ยนี้ออกไป เพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่า
ไปอยู่ที่อื่น
หลังจากนั้นคนที่มีกรรมมีศีลในมีบาปหรือมีอะไรบางอย่าง
ก็จะมาแทนเรา
เขาก็จะมาแทนในพื้นที่นี้โดยอัตโนมัติเพราะเขาก็จะต้องรับกรรมนั้นๆไป เพราะนั้นสิ่งนี้ที่เขากำลังบอกถ้าสมมุติว่าอาจจะขัดในเรื่องกับเรื่องของฮวงจุ้ยที่บอกว่าเฮ้ยไอ้มุมแบบเนี้ยมันแก้ยากมากอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้คำว่าฟ้าดินคน
ค่ะ
ยังไงเนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างบนเนี่ย เขาจัดสรรมาให้แล้ว
ถูกต้อง
ว่าคุณน่าจะรอดจากสิ่งสิ่งนี้
อืม
เพราะวันนี้อย่างที่คุณบอกว่า นี่คือบุญหนึ่งที่คุณทำบุญใหญ่ด้วยคือการให้วิทยาทานกับคนอื่นๆ
ถูกต้องบุญใหญ่ด้วย ถูกต้องค่ะ
ที่เขากำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยเขาได้ดูแล้วเขาเข้าไปเปลี่ยนตัวคุณเองนี่ก็เป็นอีกบุญหนึ่งที่คุณจะได้ไป
อืม ถูกต้อง
ถูกไหม นั่นคือสิ่งที่เขาหมายความว่าแบบนั้น
ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงแต่คุณไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรมันจะเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดว่า
อ่าฮะคราวนี้ในส่วนของพื้นที่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่โอเคลียร์พื้นที่ให้ก่อนรอบหนึ่งพอเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวโป้ยถามเลย ว่าผ่านไหม
อ่าฮะ
นะแล้วก็ตรงไหนที่ทำพิธีที่พี่โอทำได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ผ่านไปก่อน
ค่ะ
พอผ่านไปตั้งตัวได้ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณออฟพูดครั้งสุดท้ายเมื่อกี้นี้ เขาจะทำให้คุณอยู่ในศีล ถ้าคุณมีศีลคุณมีธรรม
ชีวิตเราเปลี่ยน
ชีวิตคุณจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไป
ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ดูเหมือนกำปั้นทุบดินนะแต่นั่นคือเรื่องจริง
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ
อืมโอเคอันนี้คุณอยากจะฝากอะไรบ้างครับ
การใช้ชีวิตเนาะ
อืม
คือทุกอย่างมันต้องดำรงด้วยสติอะค่ะไม่ว่าเราจะทำงาน
ครับ
อยู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
สติมันเป็นการกำหนดทั้งหมดแม้กระทั่งคำพูดที่เราจะหลุดออกไป
อืม
ถ้าเรามีสติเราพูดเราต้องทำให้ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วมันกลายเป็นนายเราแล้ว
อืม ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเราพูดไปแล้วทำไม่ได้นะคือการเสียสัจจะ
ครับ
การผิดสัจจะเนี่ยมันมีผลที่มันจะตามมาอีกเยอะแยะมากมายหลายหลากซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
อ่าก็อยากให้ทุกคนนะครับทำบุญจะเป็นการปล่อยปลาหรือใส่บาตรอ่าก็ได้ทั้งนั้นขอให้ทำด้วยใจ
ครับ
อ่าอย่ามัวแต่ใช้ของเก่า
อืม
อือฮึ
วันนี้นะฮะหลายๆคนน่าจะได้ข้อคิดไปอีกหลายอย่างจากเจ้าของบ้านนะ
ต้องขอบคุณมาก
กับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะเพื่อเป็นวิทยาทานที่ดีกับทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูแล้วคุณเอาไปทำตามในสิ่งที่ดีก็เอาไปสิ่งที่ผิดพลาดไปเอาไว้เป็นบทเรียนสอนตัวคุณเองหรือสอนคนข้างๆคุณให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งแบบนี้
ๆใช่ค่ะ ใช่
เห็นไหมตัวอย่างมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
ไม่เจ้าของบ้านก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณพื้นที่แห่งนี้แหละ อยากให้เรามาเผยแพร่บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้หลายๆคนได้รู้ว่านี่แหละคือโลก แห่งความจริงนะฮะอ่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet ฮัลโหลโซล่า เอศักดาคม มังกี้เดเล็ก อ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับอ่ะให้พี่โอ
ขอบคุณค่ะ
ลุยเลยครับล้างบ้าน
天气就然，我是木干，东东我南龙北方，三四五九万，北方不靠九天，铁龙的那东干，眼角我先讲我先从三转转转转转变点过年，按下我一方是我我就就我文我到气象去。